ก็เทปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการ snap ไฟล์ CAD ที่ import เข้ามาในโปรแกรม Blender นะครับ ซึ่งอันนี้คือโปรแกรม Blender 4.0 นะครับ ถ้าเราทำงานบน Blender ก่อนเวอร์ชัน4.0 เนี่ย การ snap CAD ที่ import เข้ามาใน Blender เนี่ยจะค่อนข้างซับซ้อนแต่ก็ทำได้นะครับ ทีนี้พอ Blender เนี่ยมีเวอร์ชันที่ขึ้นมาเป็น 4.0 เป็นต้นไปเนี่ยการ snap ของเขาสำหรับ CAD ที่ import เข้ามาเนี่ยจะแม่นยำขึ้น การ snap อันนี้เป็นแบบใหม่ที่เวอร์ชัน3 จุดกว่าๆเนี่ยจะไม่มีนะครับ เราเรียกการ snapping แบบนี้ว่า Base Point Snapping นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Base Point Snapping ใน Blender เวอร์ชัน4.0 เป็นต้นไปเนี่ยใช้งานยังไงนะครับ ก็วิธีการนะครับก็คือว่าณเวลานี้นะครับผมมีไฟล์ CAD ที่ import เข้ามาแล้ว และผมจะใช้ Base Point Snapping ในการ snap แปลนแล้วก็รูปด้านนะครับ เพื่อที่จะเตรียมขึ้นไฟล์ 3D ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะซูมเข้ามา เพื่อที่จะดูแปลนที่ผม import เข้ามานะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นแปลนชั้น 1 อันนี้แปลนชั้น 2 และก็อันนี้ก็คือแปลนของหลังคานะครับ ก็คือว่าวิธีการใช้นะครับ ให้เรากด G กด B แล้วก็เลือกจุดที่เราจะ snap นะครับ เมื่อเรากด G กับกด B เนี่ย ตัวนี้จะมี snap ขึ้นมานะครับ ผมจะต้องเลือก snap สักจุดหนึ่งนะครับ ผมซูมเข้าไปเดี๋ยวนะผม Z ก่อน โอเค ผมจะหาจุด snap ก็คือจะ snap กับส่วนที่เป็นเสาเนี่ยน่าจะเป๊ะกว่า หรือว่าเดี๋ยวเราหาดูกัน โอเค เดี๋ยวผมใช้ส่วนที่เป็นบันไดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ snapping กลับไปตรงนี้นะครับ ก็กด G กด B นะครับ ก็ได้ snap เราขยับนะครับ ขยับ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอซูมออกมาก่อน กด G กด B นะฮะ ขยับนะครับ ปึ๊บ ปึ้งนะฮะ เห็นไหมว่า snap เลยนะฮะ ก็คือต้องมีตัวอ้างอิงนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ตรงนี้ น่าจะเป๊ะถูกต้องนะฮะ ตรงนี้เราได้ละแปลน ทีนี้เราจะมา snap หลังคานะครับ เราก็ต้องหาจุดอ้างอิงว่าจะต้องอ้างอิงตรงจุดไหนนะฮะ ตรงนี้นี่จะค่อนข้างงงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง ผมขอกด H เพื่อที่จะซ่อน ก่อนนะครับ จะได้ไม่งง กด 7 นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ขอขยับ อิสระก่อนนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ คือเราต้องหาจุดที่ซ้อนกันให้ได้นะฮะ ตรงนี้จะค่อนข้าง ยากนิดนึง เพราะว่าไม่มีเสาให้อ้างอิงนะ อันนี้เราแมนนวลก่อนเนาะ โอเค ผมเห็นจุดตัดแล้ว ก็คือตรงนี้จะเป็นจุดตัด ตรงนี้ก็จะเป็นจุดร่วมนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน G B โอเค ไม่ขยับ นี่เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่มีจุดตัด เดี๋ยวเราจะต้องหา กด ESC นะฮะ ตรงนี้ การหาจุดร่วมตรงนี้จะหายากนิดนึง แต่ว่า มันหาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ตรงไหนที่เป็นจุดร่วม ที่จะน่าจะได้เนาะ เดี๋ยวนะ ผมว่าจุดนี้น่าจะใช่ ตรงนี้ น่าจะเป็นจุดของหลังคา ถ้าดูแล้วไม่น่าจะผิด โอเค ทีนี้ตรงนี้คือเป็นจุด ร่วมกันนะครับ ผมกด G กด B เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ตรงจุดนี้หายากมาก เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อ๋อ ตรงนี้ต้องเป็นตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองดูสิ G B ปึ้ง snap โอเค ตรงนี้น่าจะใช่ละ snap โดยการ เดี๋ยวขอกดแท็บก่อน น่าจะจุดเนี้ย น่าจะใช่ ตรงนี้เราก็จะได้หลังคามานะครับ ผมกด Alternate H เพื่อที่จะ unhide แปลนที่เราซ่อนไปนะครับ ตรงนี้ก็คือ ชั้น2เนาะ กด G กด Z ขึ้นมาก่อน กด G กด Z นะฮะ ประมาณนี้ โอเค เมื่อเรา snap แปลนแล้วนะครับ ผมจะต้อง เอารูปด้านมาเพื่อที่จะโปรเจกต์กับแปลนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ขอซ่อน ตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นรูปด้าน เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนว่าด้านไหน อันนี้เป็น section นี้ก็เป็นรูปด้านด้านหน้ากับด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝั่งนี้ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นรูปด้าน ที่เป็นฝั่งนี้นะเท่าที่ดู โอเค ตอนนี้เราได้รูปด้านตรงนี้ละ ตรงนี้ section ก็น่าจะอยู่ตำแหน่งนี้ปึ๊บคร่าวๆก่อน โอเค ทีนี้ผมจะมา snapping นะฮะ ก็อันดับแรกเนี่ย ขยับ manual ก่อน โอเค ตรงนี้ผมขอกด G กด B ปึ๊บ snap ตรงนี้ให้ได้ก่อน โอเค ทีนี้ได้แล้ว G Y โอเค ตรงนี้ snap ตรงแล้ว ตรงนี้ก็ขยับให้กริดตรงกันก็กด G กด B แบบนี้นะฮะ แล้วก็ G Y ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้รูปด้านตรงนี้ G โอเค นี้รูปด้านนี้ section หมุน R 90 G R 90กดลบ90 G G B G Y คือก่อนหน้าที่จะมี Base Point Snapping การ snap ในโปรแกรม Blender สำหรับไฟล์ CAD นะครับ จะค่อนข้างซับซ้อนกว่านี้มากนะครับ การที่มี Base Point Snapping ขึ้นมาในเวอร์ชัน 4.0 เนี่ย ช่วยทำให้การทำงานสถาปัตย์นั้นง่ายขึ้นมาก ๆ ทีเดียวนะครับ ก็กด G กด B ตึ๊บกดหาจุด snap ตึ๊บโอเค ได้ละ Base Point Snapping มัน work มากที่มีขึ้นมานะครับ ช่วยให้งานการ snap CAD เนี่ยเป๊ะมากขึ้นมาก ๆ นะครับ G B G B โอเค ทีนี้เราก็จะหมุนนะครับ R X 90 R X 90 กดลบ R X 90 R Y 90 ลบ R Y 90 ตรงนี้กด 1 3 ตรงนี้จะต้องขยับขึ้นมานะครับ ก็กด G กด B กด Z ตรงนี้ก็จะ snap พอดีนะครับ ซึ่งสะดวกขึ้นเยอะนะครับ Alternate H เราก็ตรงนี้ ตรงนี้ผมขอเลือก section slash โอเค กด G กด B Z ปุ๊บ slash ออกมา G B Z slash ตรงนี้เราก็ได้ CAD ที่พร้อมที่จะขึ้น
โมเดล 3D แล้วนะครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยผมเคยสอนแบ่งปันแนะนำการ snap อีกเทปหนึ่งนะครับ ซึ่งเทปนั้นจะเป็นระบบ snapping ที่ยังไม่มี Base Point Snapping ก็จะค่อนข้างซับซ้อนกว่านี้มาก อันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากนะครับสำหรับ Blender เวอร์ชัน4.0 เป็นต้นไปนะครับ ขณะที่ผมอัดเทปนี้อยู่นะครับ Blender เนี่ยก็มีไปถึงเวอร์ชัน4.4 แล้วนะครับ ก็คิดว่าเทปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจเพื่อที่จะทำงาน Blender เพื่องานสถาปัตย์หรือ Interior นะครับ